รักข่าวรักเราชัดเจนตรงตรงข่าวสารเพื่อ เอส เอ็ม อี บุญชูกมุทมาโนชเจ้าเก่ารายงาน ขอกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับและก็พี่น้องกลุ่มคนรักรถไฟ ล้านนาตะวันออกทุกท่านนะครับ ก็ผมก็จะมา รายงานข่าวนะครับในช่วงเวลาที่ค่อนข้างที่จะดึกนิดนึงครับเพราะว่าคอยติดตามนะครับเกี่ยวกับ เรื่องของการประชุมสภาผู้แทนราษฎรครั้งที่สี่ครับ เพื่อที่จะพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ โดยงบประมาณที่เราได้ ตั้งไว้ในปีนี้ครับ สามแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน ห้าร้อย ล้านล้านบาทนั่นเองครับ ที่สำคัญก็คือ มันเป็นโครงการที่ ไปกระทบกับพวกเราด้วยหรือไม่ครับซึ่งผมเองนั้นก็เคยได้แจ้งข้อมูลข่าวสารไปนะครับว่าแม้ว่าโครงการนี้นะครับจะงบประมาณจะผ่านหรือไม่ผ่าน ก็มีการยืนยันมาว่าไม่ได้กระทบนะครับแต่นะครับแต่จะให้ดีนะครับก็คือ งบประมาณก็ควรจะผ่านนะครับถ้าเกิดผ่านเนี่ยมันทุกอย่างก็จะดู เอ่อเป็นไปตามโรดแมปต่างๆนะครับวันนี้นะครับในส่วนของการประชุมสภาผู้แทนราษฎรนะครับก็เพิ่งจบไปนะครับโดยที่มี ผู้แทนสภาผู้แทนราษฎรมีสสนะครับ ร่วมประชุมกันที่จะลงมติครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง คนนะครับ แล้วก็เห็นด้วยครับ สองร้อยเจ็ดสิบแปด คน ไม่เห็นด้วย หนึ่งร้อยเก้าสิบหก คน งดออกเสียง สอง คนครับก็ถือว่างบประมาณนะครับในส่วนของ การพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่าย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้นนะครับก็ได้ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับก็อย่างน้อยนะครับโครงการที่เราได้ติดตามมาตั้งแต่ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม ครับปัจจุบันนี้ก็ หกสิบ กว่าปีแล้วนะครับก็จะได้ ประสบความสำเร็จและก็ลูกหลานของเรานั้นก็คงจะได้ใช้ ระบบโลจิสติกทางรางนะครับและนับจากนี้ไปก็จะเป็นการ เฝ้าติดตามนะครับเกี่ยวกับเรื่องกระบวนการต่างๆนะครับในส่วนของการเวนคืนการก่อสร้างนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับในส่วนของเพื่อนสมาชิกกลุ่มคนรักรถไฟล้านนาตะวันออกครับก็ได้ส่งข้อมูลข่าวสารเข้ามาในรายกลุ่มเราก็จะได้ทราบความเคลื่อนไหวนะครับตอนนี้นะครับก็มีประเด็นสำคัญอยู่ว่าในวันที่ เจ็ด แปด เก้า นะครับก็เป็นการ ประชุมคณะกรรมการกำหนดราคาเบื้องต้น ซึ่งเป็นการประชุมนะครับในครั้งที่สามนะครับครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งสุดท้ายนะครับที่จะสรุปเรื่องราวต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ราคาเวนคืนที่ดินสิ่งปลูกสร้างต้นไม้และอื่นๆนะครับก็หลังจากนี้ไปนะครับหลังจากวันที่เก้าไปแล้วก็คงจะมีข่าวสารออกมาค่อนข้างที่จะชัดเจนครับเพราะว่า ในระหว่างการประชุมครั้งที่หนึ่ง สองนะครับก็ถือว่าเป็นรายละเอียดที่ทางราชการอาจจะสงวนไว้นะครับครั้งที่สามนี้ ก็ควรที่จะนะครับเปิดเผยต่อสาธารณชน ให้พี่น้องประชาชนนะครับที่ มีส่วนได้เสียนะครับได้ รับทราบต่างๆนะครับว่า เขานี่ครับจะได้ รับนะครับเงินสินไหมจากการเวนคืนจากทางราชการยังไงบ้างนะครับแล้วก็ในส่วนของการก่อสร้างนะครับก็จะมีความชัดเจนนะครับเพราะว่าถ้าการเวนคืนมาเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะส่งมอบพื้นที่ให้กับผู้รับเหมาได้นะครับสำหรับท่านที่ติดตามข้อมูลข่าวสารนะครับในส่วนของการสร้างทางรถไฟทางคู่สายเด่นชัยเชียงรายเชียงของนะครับ ถ้าหากว่าท่านไม่ต้องการที่จะตกข่าวสาร ก็ขอความกรุณาท่านนะครับกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยครับ เพราะว่า ข่าวสารนะครับบางทีออกมาบางท่านก็โทรศัพท์มาถามผมเพิ่มเติมว่าเป็นยังไงบ้างหนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะผมถามว่าไม่ได้ฟังคลิปเหรอ <laughs> ครับก็อาจจะไม่ได้กดติดตามไว้นะครับก็ต้องขอฝากท่านไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านที่ต้องการที่จะติดตามข้อมูลข่าวสารนะครับในการสร้างทางรถไฟสายเด่นชัยเชียงรายเชียงของนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลำลากันไปก่อนครับขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งสวัสดีครับ
เอส เอ็ม อี นิวส์ รีพอร์ท ชัดเจนตรงตรงข่าวสารเพื่อ เอส เอ็ม อี บุญชูกมุทมาโนชญ์รายงาน